ครับก็วันนี้นะครับเราจะมา test ขับนะครับสำหรับรถ เอฟ สามสิบ นะครับ สีเทานะครับ แล้วเราก็ ตอนนี้เราประกอบหมดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราจะมา test นะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้เรามีการถอดประตูนะครับ แล้วก็มียางใส่ยางขอบประตูใหม่นะฮะ ก็เลยจะมาลอง test ขับนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูรอบๆนะครับว่ารถคันนี้ทำมาเป็นแบบไหนบ้างนะฮะ แล้วก็ เอ่อ สวยแค่ไหนหรือแบบไหนบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ฟังนะฮะ ขออนุญาตลองขับหน่อย โอเค เดี๋ยวไปเจอกันข้างหน้าครับ ครับ ก็ วันนี้นะครับเรามาให้ชมสำหรับ ตัว เอฟ สามสิบ นะครับ เป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทาของ เอฟ แปดสิบสอง นะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเทาตรงรุ่นนะครับ บี เอ็ม นะครับ อันนี้จะมีเทาตัวนี้จะมีความอมเหลืองนะฮะ สังเกตไหมครับ แสงที่เห็นเนี่ยมันจะอมอมเหลืองๆ เพราะว่าในตัวนี้มันมีส่วนผสมเป็นเทาอมเหลืองด้วยนะครับ ก็ ทำให้มิติรถเปลี่ยนนะฮะ ปกติเราเคยใช้เป็นเป็นเทาปกติมันก็จะออกหน้านวลนะฮะ แต่นี้จะมีหน้าเหลือง อมเหลืองๆ แล้วก็คันนี้นะฮะ เจ้าของรถได้เปลี่ยน part รอบคันเลยนะครับ เปลี่ยนเป็น part M นะครับ แล้วก็ฝากระโปรงฝากระโปรงแก้มทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมด เดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างนะฮะ ก็ชุดกันชนงาน งานเป็นมีคาร์บอนนะครับ ทุกอย่าง โอเคหมด ครับ แล้วก็ สิ่งสิ่งที่สำคัญนะครับ step ของเราที่เราทำเนี่ยฮะ ต้องบอกเลยว่าเราถอดประตูพ่นนะครับ ให้ชิ้นงานที่อยู่ในตามซอกตามอะไรเนี่ย เหมือนรถโรงงานนะฮะ มาดูกันครับ อันนี้ครับในขอบประตู นะครับ นี่ นะฮะ ถอดพ่นหมดเลยนะครับ คือคือเปิดมานะฮะ ก็จะไม่รู้เลยครับว่ารถคันนี้สีเดิมเป็นสีอะไร นะครับ อันนี้คือ step ที่เราทำนะครับ ก็จะเป็น step แบบนี้สำหรับ ลูกค้าที่ชอบนะครับ แล้วก็ติดตามผลงานนะฮะ ชมผลงานกันได้นะครับ ดูตัวจริงก็ได้หรือว่า ติดต่อขอดูรถจากลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ คันนี้เดี๋ยวเขาต้องมีใส่โช้คใส่ล้อแน่นอน ผมเชื่อได้ดูด้านท้ายครับ ก็ชิ้นงานคาร์บอนชิ้นงานสีนะครับ ผมว่า สวยแล้วก็ลงตัวนะครับ ครับสำหรับ สำหรับคนที่ชอบหรือว่าขับรถรุ่นนี้อยู่คันนี้ก็เป็น กู๊ดไอเดียนะครับ สีนี้สวยมาก <coughs> ท่านถามว่า ทำคันอื่นได้ไหมทำได้นะฮะแต่ก็ มาคุยกันเรื่องสีอีกทีดีกว่า เพราะว่าเราค่อนข้างจะ เอ่อเน้นเรื่องสีอันนี้ให้ให้กับลูกค้าแล้วกันนะฮะไปงั้นเดี๋ยวเราไป ส่งรถแล้วกันนะฮะส่งรถให้กับลูกค้าแล้วกันนะครับ ว่าลูกค้าเขาจะชอบแค่ไหนนะครับไป เดี๋ยวเราไปเจอกันครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ